สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ สำหรับในเวลานี้นะครับอยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่จะเตรียมใจของเรานะครับที่เราจะนิ่งสงบใจของเราลงนะครับ ในเวลานี้นะครับอยากให้ พี่น้องทุกคนนะครับที่ เราจะใคร่ครวญ สักครู่หนึ่ง ว่าในช่วงเวลานี้ เรารู้สึกเหนื่อยล้ากับเรื่องอะไรมากที่สุด อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเพื่อน หรือครอบครัวของเรา แล้วในความเหนื่อยล้านี้ เรามีโอกาสได้เข้าหาพระเจ้าของเรามากน้อยแค่ไหน ถ้าเรารู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่ณเวลานี้ก็ตาม ที่เรารู้สึกว่าเราห่างไกลจากพระเจ้าอยากให้พี่น้องลองใคร่ครวญดูว่า สาเหตุนั้นมาจากอะไรนะครับ เวลานี้เป็นเวลาที่ดีนะครับที่อยากให้เราที่จะกล้าเข้ามาใกล้พระองค์นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ความรู้สึกของเราจะรู้สึก ผิดมากแค่ไหนก็ตาม หรือมีสิ่งใดก็ตามที่ทำให้เราไม่กล้าเข้าใกล้พระองค์นะครับ ให้เราบอกกับพระองค์ในเวลานี้ หรือถ้ามีความบาปใดๆที่อยู่ในใจของเราเวลานี้ ให้เราสารภาพบาปกับพระองค์ครับ อย่าให้มีสิ่งใดที่จะขัดขวางเรากับพระองค์นะครับเพราะเวลานี้เป็นเวลาพิเศษ ที่เราจะเข้าใกล้พระองค์ เมื่อเสียงเพลงจางหาย เมื่อเสียงเพลงจางหาย สุดท้ายไม่มีอะไร เหลือเพียงแค่ตัวฉัน เข้ามาเพื่อถวาย ของล้ำค่าที่มี เพื่อเป็นที่โปรดปราน ฉันขอถวายมากกว่าเพลง ที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการหมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ในสดุดีบทที่51ข้อที่16ถึง17นะครับบอกกับเราว่า เพราะพระองค์ไม่ทรงประสงค์เครื่องสัตวบูชา ถึงข้าพระองค์จะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว พระองค์ก็ไม่ทรงพอพระทัย เครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงปรารถนา คือจิตใจที่แตกสลาย ใจที่แตกสลายและสำนึกผิดนั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์จะไม่ทรงดูถูก ในพระธรรมตอนนี้นะครับ พระเจ้าได้บอกกับเราว่า พระองค์ไม่ต้องการเครื่องบูชาใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเครื่องบูชาในที่นี้หมายถึงพิธีต่างๆที่เราจะต้องปฏิบัติจะต้องทำตาม หรือบัญญัติต่างๆที่เป็นตัวกำหนดว่าเราจะต้องทำสิ่งต่างๆมากมายแต่สุดท้ายเราทำไม่ได้แล้วสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เรารู้สึกเราออกห่างจากพระองค์เพราะเรารู้สึกว่าเราผิดพลาดแล้วก็ถึงแม้เราบอกกับพระองค์หลายครั้งแล้วเราก็ยังพลาดกับพระองค์อีก แต่เวลานี้พระองค์บอกว่าเครื่องบูชาจริงๆที่พระองค์ต้องการก็คือตัวของเรา คือใจของเราที่กำลังแตกสลาย ในความแตกสลายนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม พระองค์รับ รวมถึงในใจของเราที่สำนึกผิดเราอยากที่จะกลับมาหาพระองค์ อยากให้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งให้เราบอกกับพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นจอมราชาของเรา พระองค์ทรงล้ำค่าเกินทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ทรงเป็นจอมราชา ล้ำค่าเกินบรรยาย ไม่มีใครเปรียบปาน แม้ยากไรอ่อนแรง ทุกลมหายใจ ยังเป็นของพระองค์ฉันขอถวายมากกว่าเพลง ฉันขอถวายมากกว่าเพลง ที่ได้ร้องบรรเลงกัน เพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงค้นลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่ ทรงมองดูลึกในหัวใจ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเพลอลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงขอคืนหัวใจแห่งการนมัสการ ขอคืนหัวใจแห่งการนมัส การหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ขอทรงอภัยหากว่าเผลอลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์ หมดใจให้เพียงพระเยซู ดูดความสว่างพระองค์เข้ามาในความมืดทรงเปิดดวงตาให้ข้าเห็น ความงามที่ทำให้ใจข้ารักพระเยซู หวังจะได้อยู่กับพระองค์ ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า องค์จอมราชา องค์จอมราชาผู้ประทับในที่สูงยิ่งทรงพระสิริในสา ลงมาในโลก ลงมาในโลกที่ทรงสร้างด้วยหัวใจ ทอง ทรงยอมยากจน พอรักเรา ข้าเข้ามานมัสการ ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตไม่มีวันรู้ ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้าที่บนกางเขน ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่ไม่มีวันรู้ ไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้าที่บนกางเขน ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้าข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า
พี่น้องที่รักครับ เราหลายๆคนคงมีโอกาสได้มาทำงานในเมืองใหญ่ๆและนานๆครั้งเราคงก็กลับไปที่บ้านเวลาที่เรากลับไปที่บ้านเนี่ยผมคิดว่าเราก็คงอยากจะมีความสุขกับครอบครัวของเรานะครับถ้าเกิดว่าเรากลับไปที่บ้านแล้วก็มีแต่คนถามว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ประสบความสำเร็จไหมสนใจแต่เรื่องเหล่านี้แล้วก็ไม่สนใจเลยว่าเราเจออะไรที่หนักๆมาแล้วบ้างผมคิดว่าสถานที่แห่งนั้นคง หมดความรู้สึกของการเป็นครอบครัวไป พี่น้องที่รักครับการนมัสการพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่51ข้อ16 17ที่ผู้นำนมัสการได้บอกกับเราว่าเพราะพระองค์มิได้ประสงค์เครื่องสัตวบูชา แม้ข้าพระองค์ ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว พระเจ้าไม่ได้ทรงพอพระทัย เครื่องบูชาที่พระเจ้าปรารถนานั้นคือจิตใจที่แตกสลาย ใจที่แตกสลายและสำนึกผิดนั้นข้าแต่พระเจ้า พระองค์จะไม่ทรงดูถูก พี่น้องที่รักครับ การที่เข้ามาหาพระเจ้าการเข้ามานมัสการพระเจ้าไม่ได้เข้ามาด้วยเสื้อสูทแบบที่ผมใส่ไม่ได้เข้ามาด้วยพิธีรีตองไม่ได้เข้ามาเพื่อจะอวดกันว่าใครประสบความสำเร็จมากกว่ากัน แต่การที่เข้ามาหาพระเจ้าคือการเข้ามามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในฐานะที่เราเป็นครอบครัวกับพระองค์พระองค์ปรารถนาที่จะสัมผัสด้านที่เราต้องการกำลังใจพระเจ้าอยากจะรู้ว่าคุณอ่อนแอเรื่องอะไรคุณล้มเหลวเรื่องอะไรคุณต้องการกำลังใจคุณอยากจะให้พระองค์ฉุดมือขึ้นมาหรือเปล่า และเวลานี้ ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้นมัสการพระเจ้าผมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่เราเองจะเปิดหัวใจของเราออกเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องเราอาจจะเคยล้มเหลวมาบ้างเวลานี้เป็นเวลาของครอบครัวเป็นเวลาที่เราจะมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าผู้ทรงรักเราพระเจ้าปรารถนาที่จะสัมผัสส่วนที่อ่อนแอที่สุดของเราส่วนที่เป็นตัวเรามากที่สุดเพื่อพระองค์จะทรงโปรดช่วยเหลือรับฟังและเยียวยาเรา วันนี้ถ้าเกิดเราต้องการการเยียวยาจากพระเจ้าให้เราเปิดใจของเรา วางเครื่องบูชาของเราไว้และเปิดหัวใจของเราจิตใจของเราที่แตกสลายจิตใจของเราที่สำนึกผิดความผิดพลาดที่เราได้ทำพระเจ้าปรารถนาที่จะรับฟังและต้อนรับเราเข้ามาสู่ครอบครัวของพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าทรงเป็นพระกำลังของเราและขอให้การนมัสการเป็นบรรยากาศที่เราได้ใช้เวลากับพระเจ้าผู้ทรงเป็นครอบครัวแท้ของเราขอพระเจ้าอวยพรครับ